สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะเอาสกุชชี่ไอบลูมสุดโปรดนะคะ ทั้ง 4 ชิ้นนะ ไปแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากที่แม่ทำสลามแช่ตู้เย็นไปแล้วใช่ไหมคะ ก็มีน้องๆมาบอกว่าอยากให้แม่ทำสกุชชี่แช่ตู้เย็น ทีนี้จะแช่ตู้เย็นก็ต้องเป็นขนมใช่ไหมขนมเค้กนี่ ที่เหมาะกับการอยู่ในตู้เย็นนะคะ เนี่ยคือไอบลูมเค้กช็อกโกแลตนะคะ สุดโปรดของแม่นะ เรามาดูความ slow ก่อนเข้าตู้เย็นกัน หอมช็อกโกแลตมากนะคะ อันนี้โปรดมากๆเลย เป็นชิ้นแรกๆเลยนะคะที่แม่ซื้อนะ หอมน่าทานมากเลยอะ ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ วานิลา นุ่ม slow เหมือนกันนะคะ ดูสตรอเบอรี่สี slow เชียว อันนี้แม่จะเก็บในถุงนะคะ ไม่ค่อยเอาออกมาเล่นเพราะว่ากลัวพังกลัวดำอะไรพวกนี้นะ แม่ก็จะเก็บเอาไว้ แต่วันนี้จะมาแช่ตู้เย็นก็เลยต้องเป็นขนมเค้กแหละ ถ้าเราจะแช่ตู้เย็นกันนะ เนี่ยค่ะแม่ชอบมากเลย เขาทำละเอียดมากเลยนะ ชั้นล่างดูมีแป้งเค้กสีน้ำตาลข้างล่างด้วย สวยเชียว ต่อไปที่จะต้องแช่ตู้เย็นก็แน่นอนค่ะ นี่กล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะคะ นุ่ม slow เหมือนกัน อันนี้ก็หอมสตรอเบอรี่ค่ะ ไอบลูมนี่ก็ slow นุ่มสวยมากอยู่แล้วเนาะ ก่อนแช่ก็นุ่มมาก slow มากอยู่แล้วนะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ น้องหนูแฮมสเตอร์ของแม่ คือตัวเนี้ยน่ารักดีอ่ะ แม่เลยอยากให้ไปนอนเย็นๆในตู้เย็นเล่นนะคะ นอนกับขนมหวาน แม่รู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นหนูที่กินเก่งแน่เลยดูสิ พุงพุยแก้มตุย แกล้งหนู แกล้งหนู นี่เฌอแตมชอบมากเลยนะ เฌอแตมเขาอยากได้ตัวลืมตาด้วย บอกว่าเอามาทำเป็นแฮมสเตอร์ลืมตานะคะ ตอนตื่น แต่แม่ไม่ได้ซื้อมา ซื้อแต่ตัวหลับนะ นุ่ม slow นี่ดูกันครบทุกอันแล้วนะคะ แม่ก็จะไปแช่ตู้เย็นก่อน เอาสัก 3 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวแม่ลองแช่สัก 3 ชั่วโมงว่าจะเป็นยังไงนะคะ แช่ในช่องเย็นธรรมดานะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาแล้วค่ะ เย็นเจี๊ยบมาเลย 3 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้แม่ว่าน่ารักที่สุดเลยดูสิ ไปนอนในตู้เย็นมานะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวหนาวมากเลยค่ะ หนาวมากเลยนะ หนูแฮมสเตอร์บอก แต่ละอันนะคะ ตู้เย็นแม่นี่หอมเลย มาดูกันนะคะว่าพอสกุชชี่แช่เย็นแล้วจะเป็นยังไงนะ โอ้โห <laughs> สโลว์มากอะแบนค้างเลยอะ โห หนูสโลว์มากเลยค่ะ ยังไม่ขึ้นมาเลยดูสิ ตายละ สกุชชี่แม่จะกลับมาไหมคะ อันนี้กลับมาแล้วนะ ช็อกโกแลตยังบุ๋มอยู่เลยค่ะ ดูสิ กล้วยกลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ดูหนู แบนแต๊ดแต๋ อ๋อ แช่ตู้เย็นแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะ สองอันนี้กลับคืนสู่สภาพปกติแล้วนะคะ อันนี้ก็ใกล้ละ ใกล้ละอีกนิดเดียว แล้วหนูของแม่ <laughs> โห สโลว์มาก สโลว์หนักมากค่ะ อันนี้ปกติแล้วค่ะ อันนี้กลับมาแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ กลับมาแล้วเนี่ย สีขาวนี่แม่ไม่ค่อยอยากบีบเยอะเลยแม่กลัวจะดำ มีไอ้น้ำเกาะนะคะ ตัวเปียกๆกันเลยดู กล้วยนี่ก็กลับมาเร็วนะใหม่ นี่นี่นี่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ หลับสนิทแบนแต๊ดแต๋เลยค่ะ ให้เฌอแตมเห็นเฌอแตมต้องตกใจนะเลย เฌอแตมชอบมากเลยนะตัวเนี้ย แหมกล้วยกลับมาแล้วอย่างรวดเร็วค่ะ เค้กก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ นานสุดก็หนูนี่แหละ สโลว์มาก ดูสิ ยังไม่เสร็จเลย ใกล้แล้วค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สกุชชี่ไอบลูมแช่ตู้เย็นของแม่นะ น้องๆอยากให้แม่เอาสกุชชี่อะไรมาทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกนะคะ ถ้าทำได้เดี๋ยวแม่จะไปทำมาให้ดูนะ เรียบร้อยกลับมาเต่งตึงแล้วค่ะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับหนูน้อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ